สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาปลูกนะคะ โกสนนะโกสน ปลูกโกสนนะคะเออคุณยายไปซื้อมาหนึ่งต้น เออจะเล่าก่อนคุณยายไม่ได้ถ่ายคลิปสองวันที่ผ่านมานะ คุณยายไปฉีดยามา คุณยายไปฉีดวัคซีนมานะคะ ก็อาการก็เพลียๆอยู่นะคะ แต่ว่าก็ทำอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ออกกำลังกายบ้างนะคะ เข้าสวนนะคะ ออกกำลังกายนะคะ ถ้าไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวมันโรคมันจะถามหาเนาะ ก็ฉีดมาแล้วก็ เอ่ออาการก็ดีขึ้นนะ คืออยากเอ่อให้เพื่อนๆทุกคนนะ ไปฉีดกันนะคะ มันเหมือนกับว่ากันตายนะกันตาย เพราะว่าถ้าไปฉีดไปแล้วไม่ว่ายี่ห้ออะไรนะ ไม่ตายไม่มีไม่ถึงตายนะ เพียงแต่ว่าอาการหนักอาการเบาอะไรโอเค แต่ว่าไม่ถึงตายไม่ว่ายี่ห้ออะไรนะคะ คุณยายจะเล่าให้ฟังนะ อืม นะอันนี้ได้ยี่ห้ออะไรก็ฉีดไปก่อนนะคะ นะคะ เพราะพลเมืองเราเยอะนะ เราก็ช่วยชาติแล้วกันนะจ้ะ โอเคนี่คุณยายไปซื้อมาต้นนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคุณคุณคือคุณยายอยากจะปลูกโกสนก็พยายามที่จะหา เออพยายามที่จะหาพันธุ์หลายๆพันธุ์นะมามา มาสะสมไว้นะ อันนี้คุณยายไปซื้อมา อันนี้เป็นชื่อเขาบอกว่าชื่อเกียว อันนี้เกลียวเศรษฐีนะ เป็นเกลียวเศรษฐีเป็นโกสนชนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะมาขยายนะคะ ขยายให้มันได้หลาย ๆ ต้นนะคะ โอเคนะคะ อุ้ยได้หลายต้นนะ อุ้ยได้เยอะแยะเลย ได้เยอะแยะเลย อุ้ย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  โอเคเลยค่ะ โอเคเลย ยายปลูกเลยนะคะ ปลูกเลย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ อุ้ยสวยมากเลยค่ะ สวยสวย ได้ห้าต้นนะคะ ได้ห้าต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ห้าต้นเลย เดี๋ยวคุณยายจะปลูกให้ดูเลยนะคะ ปลูกให้ดู นี่ เอาดินใส่ลงไป เอาดินใส่ลงไป สวยมากเลยค่ะ สวยมาก นะคะ สวยมาก เอ่อ ช่วงแรกที่ซื้อมานี่ก็เอา เอา เอ่อ จำนวนก่อนนะ เอาจำนวนก่อน เอาจำนวนก่อนนะ นี่ได้หนึ่งต้นนะคะ ได้หนึ่งต้น หนึ่งต้น อ่ะ สองต้น สองต้นนะคะ สองต้น โอ้ยเยอะแยะมากมาย <laughs> คุณยายก็พยายามเลือก เอ่อ หมายถึงว่ากระถางที่มันมีหลายๆ หลายๆต้นนะนะ อืม เพื่อ เพราะว่าเราจะมาเอาจำนวนเพื่อขยายให้มันได้จำนวนเยอะขึ้นนะ เนี่ยถ้ามีมีอย่างละสักเอ่อมีมีสักห้าชื่อมีห้าชื่อชื่อละสิบต้นก็โอเคแล้วค่ะ นะ เอ่อดินที่ใช้ปลูกนี่นะคะก็จะเป็นดิน เนี่ยที่เขาใช้นี่ก็ดินดินมะพร้าวนะเป็นดินมะพร้าวนะคะดินร่วนนะคะเป็นดินร่วน โอเคนี่ค่ะได้แล้ว ต่อไป อ่ะอันนี้เกะกะ ต้นต่อไปอันนี้จะเป็นต้นเล็กหน่อยนะคะต้นเล็กแต่ว่ามีรากแล้วนะคะมีมีรากแล้วไม่ตายแล้วค่ะมีรากไม่ตาย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาดินเก่าเขาใส่ก่อน ดินเก่าเขาใส่ เดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นเกลียว โกศลนะเกลียวเศรษฐีนะเกลียวเศรษฐี คุณยายอยากได้อีกหลายหลายชื่อนะแต่ว่าค่อยๆค่อยๆสะสมก่อน ค่อยๆสะสม ตอนนี้ที่คุณยายมีมีอยู่เก่าเก่าก็ประมาณสามสามสี่อย่างนะก็สามสี่อย่าง ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคุณยายก็จะสะสม ให้ ให้ทุกให้ให้ ให้ในบ้านมีทุกอย่างอะนะให้ในบ้านมีทุกอย่าง พอทำพอเวลาทำไม่ไหวแล้วก็นั่งดูนะ แต่ตอนไหนทำทำไหวก็ทำไปก่อน ทำไปก่อนนะคะ เอ๊ะอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ยมันมาขึ้นในกระถาง เอ้ย อ๋อคุณยายรู้แล้ว อันนี้ที่มาขึ้นในกระถางคุณยายนี่นี่จะเป็น เอ่อมะไอ้นี่จะเป็นชมพู่ชมพู่มะเหมี่ยว ชมพู่มะเหมี่ยว นี่ค่ะอันนี้เจ้าเจ้าต้นนี้ ต้นเล็กแต่ก็มีมีรากแล้วค่ะมีรากแล้วไม่ตายแล้ว สรุปแล้วห้าต้นได้ได้ห้าต้นมีรากหมดเลยนะห้าต้นมีรากหมดเลย ไม่ต้องชำแหละเลยเพราะว่าเหมือนกับเหมือนกับ ไม่รู้นะเหมือนกับเขาปักชำมาหรือเปล่านะ เราก็ไม่รู้เขาเนี่ยเขาปักชำมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาก็เขาก็จะเลือกเอ่อต้นที่มัน เดี๋ยวคุณยายจะจะลองดูนะแล้วคุณยายจะลองลองเฉือนแล้วก็ไปทำดูนะเฉือนแล้วไปทำดูแล้วถ้าขึ้นยังไงแล้วคุณยายจะบอกอีกทีนะอืมคิดว่าน่าจะได้นะน่าจะได้ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอย่างต้นนี้ คุณยายจะอธิบายนะเนี่ยอย่างอย่างต้นนี้นะคะ อย่างต้นนี้นะ เทีย โอเค โอเคนะคะอย่างต้นนี้คุณยายจะเฉือนตรงนี้นะคุณยายจะเฉือนตรงนี้นะคะตรงนี้นะ นะคะเพราะแล้วก็จะเอาไปทำ น่าจะได้นะคะน่าจะได้ เพราะว่ามันเป็นต้นแบบว่ากลางเก่ากลางแก่กลางอ่อนนะใช้ได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็ไอ้เจ้าต้นนี้ ต้นแม่มันอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นต้นแม่มันนะ เพราะกระถางรุ่นนี้เขามีไอ้นี่เนาะ กระถางรุ่นนี้เขามีที่นั่นให้ โดยที่ไม่ต้องรองตูด เขามีที่รองตูดให้ นี่ค่ะดินที่เขาดินที่เขาใส่มาจะเป็นดินขุยมะพร้าวนะดินขุยมะพร้าว เออไม่เชิงขุยนะมันเป็นมะพร้าวสับอะนะมันเป็นมะพร้าวสับ มะพร้าวสับผสมดิน ผสมอินทรีย์วัตถุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้นละร้อยห้าสิบนะคุณยายซื้อมา ซื้อมาร้อยห้าสิบแล้วคุณยายมาได้ห้าต้นแล้ว กระถางละร้อยห้าสิบแต่คุณยายมาได้ห้าต้น นะไม่ใช่ซื้อมาต้นละร้อยห้าสิบนะกระถางละร้อยห้าสิบบาท เจออะไรสวยๆก็รีบซื้อมาสะสมไว้ เดี๋ยวทำไม่ไหวก็จะได้นั่งดู โอเคค่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่เพื่อนๆทั้งหลาย โอเคนี่ได้แล้ว สมาชิกใหม่แห่งบ้านทรายทอง โอเคได้แล้วค่ะได้แล้วนะคะอันนี้เป็นการชำนะคะเป็นเป็นการเอ่อแยกแยกแยกจากการซื้อมานะคะแยกต้นจากการซื้อมานะคะได้ห้าต้นนะคะได้ห้าต้น อันนี้เป็นโกศลนะโกศลชื่อว่าเกียวเศรษฐีนะคะ วันนี้คุณยายแยกได้ห้าต้นนะคะได้ห้าต้นนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะถ้าชอบชอบเคสนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้คุณยายด้วยนะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย